สวัสดีครับเดวิทนาสร้างป่าครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็สิพามาขุด มันเทศนะครับ ซึ่งเมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับ ผมก็เคยเห็นคลิปเกี่ยวกับมันเทศเนาะ ผมก็เอา ปุ๋ยหมักจุลินทรีย์นะครับ ไปกองไว้น้ำ เลาะๆต้นกล้วยนะครับ แล้วก็เสียบมันเทศนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ เวลาเก็บเกี่ยวมันเทศก็สิหัวบักใหญ่นะครับ หัวหนึ่งเกือบกิโลก็มีนะครับ ซึ่งมันได้ปุ๋ยจุลินทรีย์ ที่หมักจากเศษอาหารนะครับ แต่มื้อนี้นะครับ ผมก็สิพามาขุดก็เป็นมันเทศชนิดเดียวกันนะครับก็เก็บพันธุ์มาตั้งแต่3 ปีที่แล้ว ผมมาปลูกแบบลักษณะ ธรรมชาตินะครับ ก็คือ ขุดคู่ขึ้นมาแล้วก็เสียบไว้เลยนะครับบ่ได้ใส่อีหยังนะครับ ซึ่งหัวมันก็จะแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งมันเทศกันก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ มันเป็นจังได นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นมันเทศที่ปลูกไว้เนาะครับ ซึ่งความจริงแล้วก็ต้องขุดตั้งแต่ เมื่อเดือนที่แล้วเนาะครับ ซึ่งตอนนั้นมันกำลังงามอยู่เนาะ ตอนนี้มันก็เครือมันก็ตายแน่แล้ว แล้วก็ มีหนูนะครับมาขวดกินเนาะ มีหนูมาขวดกินมันเทศ เนี่ยบ่รู้ว่าจะได้จัก หัวเนาะครับ อันนี้ผมก็ปลูกแบบธรรมชาตินะครับขุดเป็นคู่แล้วก็เสียบไปเลยเนาะ คือ จุดประสงค์ก็คือต้องการรักษาพันธุ์ไว้ซื่อๆเนาะบ่ได้คิดว่าสิได้อีหยังเนาะครับ แต่ก็ ถ้ามันเป็นจังซี่มันก็ต้องเป็นหัวแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาขุดกันเลยครับ ครับก็ บ่ได้กินเนาะครับมันเน่าแล้วเนาะ ความจริงผมต้องมาก่อนหน้านี่จักเดือนหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า เฮ็ดอันนั้นอันนี้เนี่ยก็ลืมไปนะครับ จนมันออกหนอเนาะมันกำลังสิเป็นต้นไม้แล้ว ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ มันจะเป็นขี้เหลา แถวนี้เอิ้นขี้เหลานะครับ ซึ่งมัน ก็เป็นมันเทศนะครับมันเทศ สีส้มเนาะ มันเทศสีส้ม การที่มันเป็นขี้เหลาก็คือมันจะสร้างสารพิษออกมาเนาะ เพื่อป้องกันพวกหนอนพวกหยังเนาะเฮ็ดให้เนื้อมันขมไหมครับ เฮ็ดให้เนื้อมันขม เป็นธรรมชาติของเขาเนาะเขาสร้างสารพิษออกมาเพื่อเฮ็ดให้เนื้อเจ้าของขม แล้วก็ หนอนกับแมลงก็สิบ่กินแต่ก็กินคือเก่า ธรรมชาติของแมลงคือกันเนาะครับถึงเวลามันก็มากินคือเก่าสรุปแล้วว่ามื้อนี้ก็บ่ได้กินมันเทศเนาะครับ อาจจะได้กินอยู่ดอกก็หาหน่วยที่มันบ่หาหัวที่มันบ่นี่ ก็ผิดกันนะครับกับการใส่ปุ๋ยจุลินทรีย์นะครับที่ผมเคยเฮ็ดไว้เนาะ เมื่อ3 ปีที่แล้วเนาะครับผมก็เคยนำเสนอไปเดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากเบิ่งนะครับ มื้อนี้ก็สรุปนะครับว่า บ่ได้กินมันเทศดอกมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิป ไปก่อนนะครับอาสิพามาขุดมันให้มันได้จะคุเนาะ ก็บ่ได้นะครับ สงสัยแนวสีใดก็สิแม่นอันนี้แล้วเห็นแล้วเนาะครับเนาะ คงสุก <laughs> ไอ้ยีดอก <laughs> บ่ได้อันนึงยังได้อันนึงอยู่นะครับ ได้บักฮวงสุกจะได้บักฮวงสุกนี่แหละครับไปกินมื้อนี้เนาะ เอาได้อันนี้ก็เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องเดวินาสร้างป่ามันตลอด บ่ได้อันหนึงก็ได้อันหนึงนะครับ กับบาบาบองบองแบบนี้นะครับ ก็ ขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ขอ จบคลิปไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ